เปิดดวงห้าราศีเดือนนี้จะรวยมีเงินก้อนโตเดือนดวงเปลี่ยนแต่ละราศีมีความโดดเด่นแตกต่างกันไปโดยมีหลายราศีอยู่ขั้นดวงดีจัดอันดับห้าราศีคนดวงดีก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะห้าอันดับราศีดวงดีได้แก่อันดับที่ห้าราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ากรกฎาคมถึงสิบห้าสิงหาคมชาวราศีกรกฎมีโอกาสเรื่องรายได้ใหม่ๆการเงินดีขึ้นค้าขายได้เยอะขึ้นร่วมหุ้นจับมือมากขึ้นจึงส่งผลให้มีรายได้มากขึ้นแต่รายจ่ายภายในบ้านหรือเกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวก็อาจจะตามมากขึ้นถึงอย่างนั้นก็เป็นจังหวะของการเงินที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม อันดับที่สี่ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบสามเมษายนถึงสิบสี่พฤษภาคม เป็นราศีที่มีความต่อเนื่องที่ดีในเรื่องของการเงินจากที่เคยคุยเจรจาหากกำลังรอคำตอบจะพบคำตอบและช่องทางที่ทำให้รายได้ที่ดีขึ้นเป็นราศีหนึ่งได้รับผลกระทบแต่ในทางที่ดีการทำงานจังหวะก้าวหน้ามากกว่าเดิมเรื่องไม่สบายใจความอึดอัดใจจะน้อยลงมีผู้ใหญ่ช่วยแก้ปัญหามุ่งสู่ความสำเร็จได้ไม่ยาก อันดับที่สามราศีเมถุนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ามิถุนายนถึงสิบสี่กรกฎาคม อยู่ในกลุ่มราศีดวงการงานดีวาสนารุ่งมีความก้าวหน้าในเรื่องของงานที่ดีขึ้นจะมีความช่วยเหลือที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเกิดความเจริญก้าวหน้าวาสนาในเรื่องของหน้าที่การงานจะดีขึ้นการเดินทางนำโชคมาให้ อันดับที่สองราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดตุลาคมถึงสิบห้าพฤศจิกายน อยู่ในกลุ่มดวงการเงินพลิกฟื้นคล่องตัวมีช่องทางมีรายได้เข้ามาแบบไม่คาดฝันทั้งในเรื่องของโชคลาภและรายได้ประจำจะมีข่าวดีเข้ามาอาจมีเงินก้อนโตภายในเดือนนี้เคราะห์เรื่องเงินที่เคยมีปัญหาจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแต่ช่วงรอยต่อที่อาจจะมีสะเทือนบ้างแต่ผ่านจุดนี้แล้วจะพุ่งทะยาน อันดับที่หนึ่งราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ถึงสิบสี่มีนาคม ถือว่าเป็นราศีที่มีดวงแห่งความก้าวหน้าไปในทิศทางที่ชัดเจนมากๆ ดังนั้นถ้าช่วงปลายปีใครรอลุ้นการเลื่อนขั้น ขยับขยาย หรือคิดเรื่องการเรียนการศึกษาอยากเรียนต่อ ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีโชคดีๆเข้ามา มีความรับผิดชอบมากขึ้น แต่มีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นด้วย หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ